ก่อนที่ศึกแดงเดือดจะระเบิดขึ้นในค่ำคืนของวันอาทิตย์ ตรงกับเวลาบ้านเราก็คือสี่ทุ่มครึ่งนะครับท่านผู้ชม โค้ชทวนได้มีโอกาสนะครับไปได้ข้อมูล จากเว็บไซต์ เอฟบีเอฟ ดอท คอม นะครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้นะครับก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูล นั่นก็คือเปิดเผยค่าเหนื่อย นักเตะหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งก็เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุด ผมก็ได้นำข้อมูลนี้นะครับมาฝากแฟนคลับของช่องโค้ชทวนลิเวอร์พูลกันนะครับท่านผู้ชม แน่นอนนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ย ลิเวอร์พูลได้มีการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่นะฮะท่านผู้ชม ในการทุ่มซื้ออเล็กซานเดอร์อีซัก ฟอเรนเวียตและก็ฮูโกเอกิติเก้นะฮะท่านผู้ชมครับ แน่นอนผมก็เชื่อว่าแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลกเนี่ยก็คงอยากจะรู้นะครับว่าค่าเหนื่อยของพวกเขาที่ได้รับกับลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยนะฮะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะฮะท่านผู้ชม อันนี้โค้ชทวนนำมาเป็นจำนวนเงินต่อสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมต่อสัปดาห์ก็คือทำงานเจ็ดวันนั่นแหละได้เงินเท่าไหร่นะฮะท่านผู้ชม คนแรกนะครับที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุด ผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลที่รับชมทางบ้านก็คงจะทายถูกนะครับท่านผู้ชม เป็นใครไปไม่ได้เลย นะฮะดาวซันโวในฤดูกาลที่ผ่านมาของพรีเมียร์ลีก คิงโมซาร่านั่นเองนะครับท่านผู้ชมเขาได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆนะครับสำหรับคิงโมซาร่าขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองก็ตามมาติดๆนะครับเป็นกัปตันเวอร์จิลฟานไดนะฮะ ซึ่งได้ขึ้นชื่อว่า เป็นกองหลังที่เก่งที่สุด อ่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันนี้เลยนะฮะสำหรับกัปตันเวอร์จิลฟานไดของพวกเรา สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ไม่น้อยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม อันดับที่สามนะครับให้ท่านผู้ชมทายกันนะฮะท่านผู้ชมอันดับที่สามเนี่ย อาจจะยากไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชม อ่าโอเคเนาะนะฮะอ่ะอันดับที่สามเนี่ยเป็นทางฝั่งของ นักเตะใหม่ป้ายแดงเจ้าของค่าตัวที่เป็นค่าตัวสถิติของเกาะอังกฤษนะครับ ย้ายย้ายทีมแพงที่สุดในเกาะอังกฤษเลยอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับท่านผู้ชม สองแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์โอ้โห สุดจริงๆครับสำหรับนักเตะในระดับของอีซัก อันดับที่สี่เนี่ยท่านผู้ชมผมเชื่อว่าหลายคนคงจะแปลกใจอยู่ไม่น้อยนะครับนะเมื่อได้ฟังอันดับที่สี่ก็คงจะร้องว่าฮะมันจริงหรือว่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมอันดับที่สี่ เป็นโคดี้กักโปนะครับขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่ สองแส แสนห้าหมื่น ปอนด์นะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะท่านผู้ชม ฝีไม้ลายเท้าและก็ผลงานเนี่ย หลายคนเมื่อได้รู้ว่าเขารับค่าเหนื่อย สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยก็คงจะมีคำถามในใจนะครับบอกว่า เออ ฝีเท้าเล่นไม่สมกับค่าเหนื่อยเลยนะครับ หลายคนก็อดจะคิดแบบนั้นไม่ได้นะครับสำหรับโคดี้กักโปเซอร์ไพรส์มากๆนะฮะอันดับที่ห้านะท่านผู้ชมอันดับที่ห้าเนี่ยอ่าลองทายดูนะครับว่าจะเป็นใครกันแน่นะฮะ อันดับที่ห้าเนี่ยกับอันดับที่หกเนี่ย รับค่าเหนื่อยเท่ากันนะครับท่านผู้ชมเป็นนักเตะใหม่ป้ายแดงของลิเวอร์พูลของพวกเราที่เสริมทัพมาในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ฮูโก้เอกิติเก้รวมถึงฟอเรนเวียตนะครับรับค่าเหนื่อยเท่ากันอยู่ที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆกับนักเตะในระดับเยาวชนนะครับในระดับดาวรุ่งนะฮะอายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปีนะครับถือว่ารับค่าเหนื่อยอยู่ในระดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับท่านผู้ชม อันดับที่เจ็ดนะฮะท่านผู้ชมอ่าลองทายดูนะท่านผู้ชม อันดับที่เจ็ดเนี่ยเป็นรองกัปตันทีมร็อบโบแอนดรูโรเบอร์สันนะฮะท่านผู้ชมครับ รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับอันดับที่แปดนะครับ ค่อนข้างที่จะน่าเหลือเชื่อมากๆกับ เขาเรียกว่าฝีมือของเขานะฮะท่านผู้ชม ซึ่งหลายคนมองว่าอลิสันเบเกอร์เนี่ยน่าจะเป็นนักเตะที่ น่าจะเป็นมือประตูที่เก่งที่สุดในโลกอยู่ในขณะนี้นะครับเรียกได้ว่าเซฟเป็นพัลวันช่วยลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ย เซฟลูกยากๆนะฮะที่ผ่านมานะผู้ชมในช่วงลิเวอร์พูลที่ออกสตาร์ทที่ผ่านมาเนี่ยนะครับน่าจะได้รับมาเป็นอันดับต้นๆของลิเวอร์พูลเลยสำหรับค่าเหนื่อยนะฮะแต่อลิสันเบเกอร์รับค่าเหนื่อยอยู่ที่อันดับที่แปดนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากๆนะครับนะว่า ค่าเหนื่อยเนี่ยมันน้อยมันน้อยเกินกว่าฝีมือของเขานะฮะท่านผู้ชม อันดับที่เก้าเนี่ย ก็น่าเหลือเชื่อมากๆนะครับ เฟเดริโกเคียซ่านะครับ ซึ่งรับค่าเหนื่อยสูงทีเดียวในระดับเดียวกันกับทางฝั่งของอลิสันเบเกอร์ แต่ว่ายังถูกแบบเมินหมางเมินจากทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับอยู่พอสมควร โดยโอกาสในการลงเล่นเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับท่านผู้ชม เคียซ่าเนี่ยรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เทียบเท่ากับทางฝั่งของอลิสันเบเกอร์แต่โอกาสของเขาเนี่ยน้อยนิดเหลือเกินนะครับซึ่งในศึกแดงเดือดที่จะถึงนี้ในค่ำคืนของวันอาทิตย์หลายคนที่เป็นแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลก ก็มีเสียงออกมาค่อนข้างดังทีเดียวนะครับเรียกร้องให้ กุนซืออาร์เนอร์สล็อตให้โอกาสเจ้าเคียซ่ามากกว่านี้นะครับบางคนบอกแม้กระทั่งว่า ตอบแทนผลงานและก็ตอบแทนความตั้งใจความมุ่งมั่นของเขาให้ลงเป็นตัวจริงเลยสำหรับเคียซ่านะครับ อันดับที่สิบนะครับท่านผู้ชม เป็นกองกลางในระดับแชมป์โลกนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งก็โชว์ฟอร์มได้ดีกับลิเวอร์พูล ก็คืออเล็กซิสแม็กลิเซอร์หรือว่าเจ้าแม็กกาของพวกเรานะฮะรับเท่ากันกับทางฝั่งของ เคียซ่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับท่านผู้ชม ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็โชว์ฟอร์มแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆ ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับหมายเลขหก นะครับ แล้วก็ติดทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกด้วยก็คือไรอันกาเวนแบกนะฮะท่านผู้ชมรับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ นะฮะเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลของพวกเราขาดไม่ได้เลยนะครับ เรียกได้ว่า ทุกเกมเนี่ยจะเห็นเขาลงสนามนะครับ เป็นนักเตะคู่บุญคู่บารมีของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเลยรับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ อันดับที่ สิบสอง นะครับ น่าเหลือเชื่อเช่นเดียวกัน โดมินิกโซบอสไลนักเตะอเนกประสงค์นะครับ เรียกได้ว่าพล่านไปทั่วสนาม ทั้งเพลย์เมเกอร์หมายเลขสิบ ทั้งแบ็คขวานะฮะท่านผู้ชม โอ้โห เขารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ปอนด์ น้อยกว่าไรอันกาเวนแบก น้อยกว่าทางฝั่งของแม็กกาด้วยซ้ำไปนะครับ นะ อันดับที่ สิบสาม เป็นเจอร์มี่ฟิมปงนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชม รับอยู่ที่ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับที่ สิบสี่ นะครับ เป็นจอร์จี้มามาดัชวิลี่นะครับ ประตูมือสองของลิเวอร์พูลของพวกเรา ซึ่งในขณะนี้นะครับอลิสันเบเกอร์เจ็บ เขาก็ได้รับโอกาสนะครับ ขึ้นมาเล่นเป็นมือหนึ่งแทนอลิสันเบเกอร์ ที่ผ่านมาก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีพอสมควรนะครับ จอร์จี้มาบาดาชวิลี่รับอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน ปอนด์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็โจโกเมส นักเตะอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อยู่กับทีมมานานนะครับ ใครจะไปใครจะเข้าแต่โจโกเมสก็ยังอยู่ แปดหมื่นห้าพัน ปอนด์นะครับท่านผู้ชม และก็น้องคอเนอร์แบดลี่นะครับ รับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ แล้วก็มิลอสเคอร์เคสนะครับ ก็รับอยู่ใน rate เดียวกันกับคอเนอร์แบดลี่ก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ และที่ค่อนข้างน่าแปลกใจมากๆ ก็คือน้องโคนาเต้นะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งณตอนนี้ก็มีปัญหาในเรื่องของการต่อสัญญาอยู่ เขารับค่าเหนื่อยอยู่ที่เพียงแค่ เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนละตอนนี้ในเรื่องของค่าแรงค่าเหนื่อยเนี่ยมันเป็นปัญหา ที่ทางฝั่งของโคนาเต้แล้วก็ลิเวอร์พูลของพวกเรายังคุยกันไม่ลงตัวนะครับสำหรับสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งโคนาเต้ก็มีข่าวพัวพันกับหลายสโมสรมากๆ เพราะว่าเข้าสู่สัญญาในช่วงปีสุดท้ายแล้วนะครับ ทั้งฝั่งของเรอัลมาดริดทั้งฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกด้วย และก็ทั้งฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยนะครับ ในการ รุมแย่งตัวเจ้าโคนาเต้ แต่สุดท้ายแล้ว ยังไม่สามารถที่จะคุยกันรู้เรื่องนะครับ มีการพูดคุยกันหลายรอบแล้ว ยังตกลงกันไม่ได้นะครับ โคนาเต้รับอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และอันดับที่ สิบเก้า นะครับ เป็นไอ้หนูเลโอนี่นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ และอันดับที่ ยี่สิบ เนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากๆ ก็คือวาตารุเอนโดนะครับท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าค่าตัวของเขาเนี่ย จะน้อยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมค่าเหนื่อยโทษทีครับค่าเหนื่อยของเขาก็คือ ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ปิดท้ายด้วยไอ้หนูนะครับสเตฟานบายเซติตนะครับรับอยู่ที่ สี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับก่อนเกมแดงเดือดโค้ชทวนก็นำข้อมูลเกี่ยวกับค่าแรง ของเหล่าพ่อค้าแข้งทองของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรามาฝากกัน และท่านผู้ชมที่รับชมทางบ้านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับค่าแรง ของนักเตะของพวกเรามีความสมน้ำสมเนื้อมีใครได้รับค่าแรงเกิน เกินฝีเท้ามีใครที่ได้รับค่าแรงไม่สมกับฝีเท้าของตัวเองอะไรประมาณนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับโค้ชทวนลิเวอร์พูลกันได้เลยนะครับโค้ชทวนอ่านทุกคอมเมนต์ขอบพระคุณมากๆที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ต่อไปกับโค้ชทวนลิเวอร์พูลสวัสดีครับ